สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่2/4ทุกคนนะคะสำหรับวิชาภาษาไทยในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาเรียนมาตรากดกันค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลย ค่ะสำหรับมาตรากดนะคะ หรือแม่กด คือคำที่มีดอเด็ก จอจาน ชอช้าง ซอโซ่ ดอชดา ตอปะตัก ถอฐาน สอสาลา ทอผู้เฒ่า ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง ทอนางมณโฑ สอฤาษี และสอเสือเป็นตัวสะกดค่ะ มาตรากดหรือแม่กดนะคะ เป็นมาตราตัวสะกดที่ไม่ตรงรูป และเป็นคำที่อ่านออกเสียงเหมือนดอเด็กสะกดค่ะ นอกจากดอเด็กสะกดแล้วนะคะ ก็ยังมีพยัญชนะที่ครูกล่าวไปเมื่อกี้นะคะ เป็นตัวสะกดอีกด้วย มันก็เลยถือเป็นมาตราที่เป็นตัวสะกดที่ไม่ตรงรูปค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างคำที่สะกดด้วยดอเด็กและสอเสือกันนะคะสำหรับดอเด็กสะกดนะคะคำว่าปัดกวาดค่ะ ต่อไปคำว่ารสชาติสอเสือสะกดค่ะคำว่ารส ต่อไปตัวอย่างคำที่สะกดด้วยจอจานค่ะ ปีศาจและตำรวจค่ะ ต่อไปตัวอย่างคำที่สะกดด้วยตอปะตัก ปรากฏ และชอช้างสะกดคำว่าเพชรค่ะ ต่อไปตัวอย่างคำที่สะกดด้วยซอโซ่ พิซซ่านะคะ คงเป็นอาหารโปรดปรานของใครหลายๆคนเลย ต่อไปสอเสือสะกดคำว่าสวัสดี ตัวอย่างคำที่สะกดด้วยดอชดาค่ะ กฎหมาย และคำว่ามงกุฎค่ะ ต่อไปตัวอย่างคำที่สะกดด้วยทอผู้เฒ่าค่ะ วัฒนธรรม และสะกดด้วยสฤษีเศรษฐีค่ะ ต่อไปตัวอย่างคำที่สะกดด้วยตอเต่า ฟุตบอล และเสื้อเชิ้ตค่ะ ต่อไปค่ะ ตัวอย่างคำที่สะกดด้วยถอถุงคำว่ารถค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ รถมอเตอร์ไซค์รถจักรยานยนต์ ต่อไปสอศาลาเป็นตัวสะกดค่ะ อวกาศค่ะ ต่อไปตัวอย่างคำที่สะกดด้วยทอทหารค่ะ วิทยุค่ะ ไว้สำหรับอะไรเอ่ย ฟังเพลงนะคะ ต่อไปทอธงเป็นตัวสะกดค่ะ วันพุธ ต่อไปค่ะ ตัวอย่างคำที่เป็นฐอฐานและทอนางมณโฑค่ะ ฐอฐานก็คืออิฐค่ะ ไว้สำหรับอะไรคะ สร้างบ้านนะคะ หรือว่าสร้างตึกต่างๆนะคะ ต่อไปครุฑค่ะ จะเห็นอยู่ในเอกสารหรือว่าหนังสือเอกสารที่เป็นของทางราชการที่โรงเรียนแจกไปอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะมีตราครุฑอยู่นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ให้นักเรียนเนี่ยกลับไปอ่านแบบฝึกหัด การอ่านคำแม่กดนะคะ ที่ครูให้ไปนะคะ ฝึกอ่านเสร็จแล้วอย่าลืมให้ผู้ปกครองอัดคลิปส่งครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ